สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดในปีนักษัตรปีระกานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือน สองพัน <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่เกิดปีระกา การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เอาไปตัดสินอะไรในชีวิตจริงไม่ได้เนื่องจากไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง เดี๋ยวสามใบนะคะ ให้กับชาวปีระกาว่าจะมีแนวโน้มพลังงานภาพรวมจะเป็นยังไง ในไพ่พรหมยานสามใบค่ะ เทพธิดาแมงป่อง พระนางสุรัสวดี แล้วก็ไพ่พระเทวฤาษี เริ่มที่ใบแรกก่อนนะคะ ได้เป็นไพ่เทพธิดาแมงป่อง ไพ่ใบนี้เนี่ยมันหมายถึงการต่อสู้ดิ้นรน การปกป้องตัวเอง การระมัดระวังในการใช้ชีวิต การไม่ไว้ใจใครง่ายๆ เพราะว่า ชีวิตผ่านความ บทเรียนมาเยอะน่ะ ผ่านทั้งความสุขความทุกข์อะไรมาเยอะ ทำให้เราเรียนรู้อะไรมาเยอะ การถูกหักหลัง การถูกเอาเปรียบ หรืออะไรต่างๆนานามันสอนให้เราไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ระแวดระวังภัย แล้วก็ปกป้องตัวเองตั้งเซฟโซนให้กับตัวเองแน่นหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การจะทำอะไรต้องใช้ความมานะพยายามบากบั่นมากเป็นพิเศษ แล้วบุคลิกภาพของของชาวปีระกาในปี หกเจ็ด เนี้ยจะค่อนข้างลึกลับ ไม่ค่อยเปิดเผยความเป็นตัวเองให้กับใครเห็น ก็เหมือนกับโลกส่วนตัวสูงด้วยส่วนหนึ่ง มีบุคลิกที่ดูดุดัน แต่ว่าแฝงไปด้วยอะไรที่ลึกลับซ่อนเร้นอยู่ในตัวเอง นะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่ชาวระกาต้องการที่จะเหมือนไม่อาจจะไม่ใช่ต้องการก็อาจจะมีโอกาสก็ได้ ได้นำพาตัวเองเข้าไปสู่ ขั้นตอนของการชำระล้างจิตใจให้ ให้บริสุทธิ์มากขึ้นน่ะ เหมือนกับว่าอาจจะออกบวชปฏิบัติธรรม ถือศีลกินเจ เหมือนรู้จักปล่อยวางมากขึ้น เรียนรู้สัจธรรมมากขึ้น ศึกษาหลักธรรมคำสอนอะไรมากขึ้น หรือได้ไปเจอกับครูบาอาจารย์ที่เราเคารพศรัทธา แล้วช่วยแนะนำการดำรงชีวิตของเราให้รู้จักสัจธรรมของชีวิตมากขึ้น ทำให้คุณได้องค์ความรู้อะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้ศาสตร์สาขาใหม่ๆ บางคนชอบ จะศึกษาเรื่องสาขาพยากรณ์ บางคนจะศึกษา เอ่อ หาความรู้หรือว่าไปเรียนศึกษาต่อเพิ่มเติม การงานสามารถไปได้ดีทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ โดยเฉพาะงานที่เป็นงานสอบสวน งานสืบสวน ผู้ตรวจสอบ เป็นนักข่าว เป็นอะไรบ้างล่ะ วิชาการ นักวิชาการ นักกฎหมาย เป็นศัลยแพทย์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นนักบัญชีอะไรที่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด ที่ต้องทำงานด้วยความละเอียด ด้วยความระมัดระวังเงี้ย จะไป จะไปได้ดี จะไปได้ดี จะรุ่งโรจน์ ประสบความสำเร็จ มุมมองด้านความรักเนี่ยก็จะเป็นความรักที่ เอ่อ เน้นที่ความซื่อสัตย์ เน้นที่ความซื่อสัตย์ความซื่อตรงความจริงใจต่อกันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามาแล้วแบบ ไม่อยากเล่นๆไม่อยากเสียเวลามายึดมั่นกับความรักที่ซื่อสัตย์ที่มั่นคง ไม่รักใครง่ายๆด้วย ไม่รักใครง่ายๆด้วยใครที่เคยมีบาดแผลมาก่อนจะยิ่งแบบมองคนแบบ นานมากกว่าจะเริ่มต้นรักครั้งใหม่เพราะเขาไม่ไว้ใจใครง่ายๆล่ะคนเนี้ยนะคะชาวปีระกาในปีหกเจ็ดเนาะความรักก็จะมียากมีคนเข้ามาไหมมีแน่ๆเนี่ยเพราะว่าคุณมีเสน่ห์นะคะมีคนเข้ามาแต่คุณอ่ะจะตั้งกำแพงสูงเอง เรื่องสุขภาพระวังเกี่ยวกับมดลูกอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ประมาณนั้นมาที่ใบที่สองใบที่สองคุณได้เป็นพระนางสุรัสวดีนะคะเป็น ผู้หญิงสวยเชียวพระนางเนี่ยเป็นพระมเหสีของพระพรหมนะคะเป็นเทพแห่ง เรียกอะไรเป็นเทพแห่ง แห่งศิลปะวิทยาด้านด้านการดนตรีด้าน พวกอักษรศาสตร์อะไรเงี้ยเพราะนั้นใครที่ทำอาชีพประมาณเนี้ยก็จะไปได้ดีนักประพันธ์นักดนตรีนักแต่งนิยายเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะมีจินตนาการสูงส่ง ดารานักแสดงที่ใช้ความสวยความงาม ศิลปะการแสดงอะไรอย่างเงี้ยศิลปะการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไปได้ดีมีชื่อเสียงไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เรื่องเงินทองเพราะนั้น ชาวปีระกาก็คงจะไม่ขัดสนเรื่องเงินทองสักเท่าไหร่ ยังไงก็ต้องมีเงินกินเงินใช้อะในปีนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดีทั้งสามใบนี้คือเป็นคนที่มีสติปัญญาดีมากมีความสามารถทางด้านต่างๆเยอะมากแต่ถ่อมตัวไม่ค่อยแสดงออก เป็นคนมีเมตตาด้วยเป็นคนที่ น่าเคารพน่าศรัทธาพูดอะไรใครก็เชื่อฟังพูดอะไรใครก็เห็นดีเห็นงามไปด้วยดูดุดันดูเข้มแข็งแต่มีความงดงามอ่อนช้อยแล้วก็มีความเร้นลับ อยู่ในตัวเองอะเพื่อนร่วมงานลูกน้องจะให้การยอมรับ เจ้านายจะให้การชื่นชม เอ่อเล็งเห็นคุณค่าในตัวคุณมองเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถเยอะอะไรประมาณนั้นถือว่าเป็นคนที่มีโชคทางด้านการเงินเข้ามาเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้เป็นโชคใหญ่ แต่มันจะเป็นเข้ามาเรื่อยๆทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆตลอดทั้งปีนะคะมาถึงใบสุดท้ายเป็นไพ่เทวฤาษีไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของราชครูคือครูบาอาจารย์นะคะใบนี้เนี่ยแสดงถึง การการละกิเลสการมองโลกตามสภาพจริงการมองโลกตามหลักของสัจธรรมเหตุและผลการยึดมั่นในความ ความเป็นจริงการมีเหตุผล ไม่มองอะไรที่ ที่ ไร้แก่นสารไร้สาระหรือว่าเอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรเงี้ยไม่ใช่ คุณจะเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมีตรรกะชีวิตเยอะมาก นะคะมีตรรกะมีปรัชญาชีวิตสูงมากในปีนี้ชาวปีระกาแล้วก็เป็นคนที่หมั่นศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเองด้วย นะคะชอบทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดูมีค่าเพิ่มขึ้นมีความรู้มากขึ้นอาจจะไปเรียนต่ออาจจะไปเทคคอร์สอะไรก็แล้วแต่ชอบแสวงหาความรู้ให้กับตัวเองอ่ะคุณจะมีโชคในเรื่องการศึกษาต่อใครที่อยากจะไปเรียนต่อศึกษาต่อสอบเล่าเรียนต่อนะคะสอบชิงทุนสอบไปเรียนต่อต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยจะมีมีเกณฑ์ผ่านได้สูงมากเป็นคนที่มีอะไรซ่อนอยู่ในตัวเองเยอะแต่จะถ่อมตัวไม่ค่อยแสดงออกแต่จริงๆคุณมีกึ๋นเยอะมาก นะคะคุณมีภูมิความรู้ในตัวเองสูงมากแบบนั้นเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะได้หลายศาสตร์สาขาเลยนะคะสำหรับชาวปีระกาปีนี้เนี่ยรุ่งโรจน์ทั้งสาขาศิลปะทั้งสาขาครูบาอาจารย์นักค้นคว้านักวิจัยเป็นแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณแผนปัจจุบันนักปรัชญานักวิชาการนักธุรกิจต่างประเทศเอ่อนักธุรกิจระหว่างประเทศนักกฎหมาย อะไรอย่างเงี้ยรุ่งโรจน์โดดเด่นประกอบอาชีพอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าคุณมีภูมิความรู้ที่ดีคุณมีองค์ความรู้ที่ดีนะคะเป็นวิศวะยังได้เลยนะตรงนี้มีโชคการเงินการทองเข้ามาเรื่อยๆไม่ขัดสน นะคะได้รับความเชื่อใจได้รับการไว้วางใจได้รับการ เอ่อเคารพศรัทธาต่อจากผู้คนมากมายพบเจอความรักได้ยากเพราะตรรกะของเรามันเยอะ อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาดูสิบสองเดือนสิบสองใบของชาวปีระกา โลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะคะอ่ะเนี่ยโลกส่วนตัวสูงจริงแหละนะคะ ชอบอยู่คนเดียว ไม่อยากไปวุ่นวายกับใครมีเหตุให้ไกลบ้านได้เดินทางไกลมีเหตุให้ต้องห่างกับคนรักห่างกับครอบครัว มีภารกิจบางอย่างที่ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตตามลำพังหรืออารมณ์ขี้เหงาอารมณ์คิดถึงแฟนเก่าก็มีเข้ามาช่วงปีใหม่เรื่องการเงินยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เรื่องการงานไปแบบเรื่อยๆมาดูเดือนกุมภา โอ้เดือนกุมภามีโอกาสได้เดินทางไกล ได้ท่องเที่ยวได้พักผ่อน บางคนจะลาออกจากงานแล้วไปเริ่มต้นหางานใหม่ นะคะ ให้เวลากับตัวเองหรือสบายใจมากขึ้นเป็นคนไม่ค่อยแคร์ใครช่วงกุมภาเนี่ย โลกส่วนตัวสูงมาก ไม่ค่อยแคร์ใครไม่ค่อยอยากพบปะกับใครเที่ยวยังไปเที่ยวคนเดียวเลย เบื่อโลกเบื่อสังคม แต่ชอบท่องเที่ยวก็จริงแต่ว่าจะท่องเที่ยวไปตามลำพังชอบไปวันที่คนไม่เยอะจะเลือกไปวันที่คนไม่เยอะคนเยอะแล้วหงุดหงิดวุ่นวายอะไรเงี้ยอีโก้สูงบางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานนะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานบางคนลาออกจากงานแล้วเป็นช่วงพักผ่อน การเงินมีค่าใช้จ่ายรายรับตรงนี้ยังไม่ยังไม่เข้ามาแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายตามอำเภอใจด้วยนะคะ อ่ะมาดูเดือนมีนาคมชาวปีระกา อืม เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับชาวปีระกาในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ มีนาคมเอาแง่ความรักก่อน มีเกณฑ์พบรักนะ มีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาติ มีเกณฑ์พบรักกับคนในเครื่องแบบ มีเกณฑ์พบรักกับใครก็ได้ ที่เขามีลักษณะที่แตกต่างกับคุณมาก ทัศนคติต่างกัน เชื้อชาติศาสนาความเชื่อต่างกัน หรือเขาเป็นคนที่บุคลิกนิสัยต่างกับเรามากอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่เคยล้มเหลวกับความรักมาก่อนก็ได้ คุณมีเกณฑ์พบรักกับเขา อันนี้ในแง่ความรักก่อน แต่ว่าด้วยความต่างของคุณสองคนน่ะ ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองอะ ต่างคนก็ต่างมีอีโก้สูงอะ ต่างคนก็ต่างแบบฉันเป็นฉัน ฉันจะไม่ยอมเปลี่ยนเพื่อใคร ฉันจะเอาตามแบบฉบับของฉัน มันทำให้เหมือนกับความรักมันหาจุดลงตัวได้ยาก ความรักหาจุดลงตัวได้ยากสุดท้ายแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบต่างคนต่างไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ นะคะ ช่วงเดือนมีนาคม ทีนี้ถ้าไม่ใช่ในแง่ของความรัก ถ้าเป็นเรื่องการงาน มีโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นหรือเปลี่ยนงานใหม่สูงมาก บางคนลาออก บางคนถูกจ้างออก บางคนออกเองตาม ตาม ตามใจ ตามความสมัครใจหรืออะไรก็แล้วแต่ มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสายงานได้สูงมาก เปลี่ยนจากสายงานหนึ่งไปสู่สายงานหนึ่ง เปลี่ยนจากตำแหน่งหนึ่งไปสู่ตำแหน่งหนึ่ง เปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่สถานที่หนึ่ง อาจจะเป็นงานเดิม แต่ได้ย้าย ได้ย้ายไปทำสาขาใหม่ ได้ย้ายไปทำที่ใหม่ จากจังหวัดนี้ต้องไปรับผิดชอบจังหวัดอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์สูงมาก เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนอะ เพราะอ่านก็ไม่รู้เลยว่าตอนเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงใน ในแง่มุมไหนของชีวิตเราชาวปีระกา แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ในแง่ดีก็เป็นไปได้ จบหน้าที่เดิม เริ่มหน้าที่ใหม่ จบตำแหน่งเดิม อัปเกรดขึ้นเป็นรับตำแหน่งใหม่ รับภาระรับผิดชอบแบบใหม่ๆ จากเคยเป็นลูกน้องเปลี่ยนเป็นเจ้านาย จากเคยเป็นลูกจ้างเปลี่ยนเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว เป็นของตัวเอง เป็น ซี อี โอ ของตัวเองอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คือมันเป็นการจบสิ้นแล้วเริ่มต้นใหม่นะเพื่อนๆ ไพ่ใบเนี้ยเป็นการจบสิ้นเป็นการปล่อยวางสิ่งเดิมๆอ่ะ แล้วได้เริ่มต้นสิ่งใหม่อ่ะ หมายความว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นอ่ะ ในช่วงมีนาคมชาวปีระกา ทั้งแง่ความรัก ทั้งแง่การงาน ทั้งแง่การใช้ชีวิต บางคนจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ จะได้ห่างบ้านไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างแดน ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภูมิภาค ต่างจังหวัด ต่างประเทศ อย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะหรือบางคนจะได้ไปศึกษาเพิ่มเติมไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้ คุณมีไพ่ของการไปเรียนต่อ แล้วก็คุณมีไพ่ของการเดินทางไกลไปต่างประเทศ บางคนจะได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ แบบเนี้ยก็เป็นไปได้เช่นกัน เมษายนของชาวปีระกา เมษายนเป็นยังไงคะ ลุ้นอะ ว้าว การเริ่มต้นชีวิตใหม่อะ การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่มันเหมือนกับว่า อ่ะ เอาอย่างนี้ละกัน ใครที่รอคอยอะไรมาเนิ่นนาน ผู้อ่านไม่รู้ว่าคุณรอคอยอะไรชาวปีระกา มันมีพลังงานของการรอคอยอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องโชคชะตา เรื่องความรวย เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรืออะไรบางอย่าง มันกำลังจะเกิดปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่ The Lovers มันโดดเด่นเรื่องความรัก การเปลี่ยนแปลงสถานะ คนที่ไม่มีแฟนอาจจะตัดสินใจมีแฟนก็ได้ คนที่ไม่เคยเจอใครชีวิตเปลี่ยวร้างอ้างว้างมานาน โดดเดี่ยวเอกามานานมากอย่างเงี้ย เนี่ยใช้ชีวิตคนเดียวมาตลอดเลย ปีนี้อาจจะมีความรักเข้ามา แต่ด้วยความที่ว่าคุณมีสามใบนี้เป็น เป็นไพ่หลักนะคะ ความรักของคุณที่คุณได้เจอเนี่ย มันมาพร้อมกับการสแกนกันเยอะมาก มันต้องเรียนรู้นะคะ เออ มันต้องใช้คำว่าใช้การเรียนรู้กันสูงพอสมควร กว่าจะลงเอยกันได้ เจอความรักก็จริงแต่จะลงเอยกันหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ เพราะว่ามันมีความแตกต่างที่คุณจะต้องปรับแก้ ต้องปรับจูนเข้าหากัน ต้องเรียนรู้กันและกันสูงมากอย่างเงี้ย ในแง่ของความรัก ในแง่ของหน้าที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆ คนว่างงานจะได้งานทำ คนมีงานอยู่แล้วต้องมีการเปลี่ยนแปลงในสายงานของคุณ เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนภาระรับผิดชอบหน้าที่ หรือเปลี่ยนแปลงคนร่วมงานก็ได้ ทีมงานใหม่ๆจะเข้ามา หัวหน้าคนใหม่จะเข้ามา ลูกน้องคนใหม่จะเข้ามา ทีมเวิร์คคนใหม่จะเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ มีการรับลูกน้องเพิ่ม มีการได้ไปทำงานกับชาวต่างชาติ มีต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำงาน หรืออะไรก็ตามแต่ เนี่ย เออ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับ กับเรื่องหน้าที่การงานด้วย ส่วนการเงินยังไม่เด่น ต้องบอกอย่างนี้ สี่ใบเนี่ย การเงินยังไม่เด่น ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ มาดูเดือนพฤษภานะคะ ของชาวปีระกา ปีหกเจ็ดนี้พฤษภาเป็นไงบ้างคะ อู้ เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเกิดขึ้นแน่ๆ การปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้มาช่วงมีนาเมษาพฤษภานะคะ จะมีการปรับเลื่อนตำแหน่ง ใครที่ไม่เคยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่เคยได้เลื่อนเงินเดือนเลย จะได้เลื่อน ใครที่ตกงานจะได้งาน ใครที่หน้าที่การงานไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยดูเฉาๆมาตลอดก็จะมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามา บรรยากาศการทำงานแบบใหม่ๆจะเข้ามา เดือนพฤษภา ต่อไปมิถุนายนนะคะ อ่า มิถุนาเป็นสองดาบ สองดาบคือการนิ่งล่ะทีเนี้ย <laughs> มิถุนาจะอยู่ในช่วงที่แบบมีปัญหาเข้ามาบ้างนะ ขลุกขลักนะคะ ขลุกขลักมีปัญหาให้ปรับแก้ ให้รอการตัดสินใจ หรือใครที่ลงทุนทำธุรกิจอะไรเอาไว้อย่างเงี้ย มันจะเป็นช่วงชะลอการตัดสินใจเอาไว้ก่อน รอดูสถานการณ์อะไรบางอย่าง ใครที่ไปเรียนเมืองนอกเมืองนาช่วงนี้ก็อาจจะมีความยุ่งยาก หรือเรียนหนักขึ้น หรือมีการสอบ มีการอะไรแบบนี้อย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คุณต้องใช้สมาธิใช้สติกับตัวเองค่อนข้างมากในช่วงเดือนมิถุนายน สำหรับปีระกา การงานถือว่ามีอุปสรรคเล็กๆเข้ามาทดสอบจิตใจ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานไม่เข้าใจกัน ลูกน้องบริวารขัดใจกัน หรือความเห็นไม่ตรงกัน ติดขัดกันที่เจ้านายยังไม่อนุมัติยังไม่เซ็นนู่นนั่นนี่ ทำให้การงานนะมันชะลอตัวลง ทำให้อาจจะเกิดความล่าช้า ทำให้เราจะต้องรอดูหรือรอเวลาไปก่อน ทำอะไรตามใจตัวเองไม่ได้ อะไรอย่างนั้นนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ แต่มองว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตนะ สองดาบ สองดาบคุณแค่รอจังหวะดีๆอ่ะ แค่รอจังหวะดีๆในการตัดสินใจอะไรบางอย่างแค่นั้นเอง ต่อไปกรกฎาคมค่ะ ชาวปีระกากรกฎา ว้า ติดกับไพ่สามดาบ เล็งไปที่ความรักก่อนเลยค่ะ ความรักเนี่ย สามไม้ประกบสองดาบและสามดาบ ความหมายมันจะเป็นออกแนว การเรียนรู้กันเรื่องความรักที่ผู้อ่านบอกอะ สุดท้ายมันเป็นอีโก้สูงทั้งคู่อะ เออ เขาเรียกอะไรอะ ฉันก็เป็นแนวฉัน เธอก็เป็นแนวเธอ ต่างฝ่ายต่างปรับจูนเข้าหากันได้ยาก ด้วยความแตกต่าง ภาษาวัฒนธรรม อารมณ์สังคมจิตใจ เอ่อ ความเชื่ออะไรต่างๆ มัน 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 มันคนละด้านเกินไป มันห่าง มันต่างกันเกินไปแล้ว เราพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับจูนกันเท่าไหร่ มันก็สุดท้ายแล้วมันจูนกันยาก เมื่อคุณรอการตัดสินใจในที่สุด กรกฎาคมคุณจะตัดสินใจได้ว่าจบความสัมพันธ์ดีกว่า คนละทางดีกว่า ถ้าคบกันแล้วต่อให้รักกันแค่ไหนแต่มันเหนื่อย ก็ยอมที่จะจบแบบเจ็บๆแล้วตัดไปเลยให้มันไม่ต้องเรื้อรังดีกว่า มันก็เลยออกมาเหมือนสาม สองสามใบแรกอะ ความรักมันลงเอยกันยาก เพราะว่าต่างคนต่างมีแบบฉบับของตัวเอง ชอบมากถูกใจมากรักมาก แต่ตรรกะชีวิตมันต่างกันเกินไป ทีนี้ในแง่ของการงาน มันหมายถึงการที่เราเนี่ยค่ะ การทำงานที่จะต้องมีอุปสรรค ที่ต้องรอการแก้ไข ยังแก้ไขไม่ได้เพราะเป็นสามดาบ สองดาบ สองดาบต่อเนื่องสามดาบ คือปัญหามันเพิ่มขึ้นมานิดนึง มันยังทำอะไรไม่ได้ เราต้องรอเวลารอจังหวะในช่วงมิถุนาแล้วก็กรกฎานะคะ ถ้าเป็นเรื่องการงานนะ มีอุปสรรคเข้ามานิดนึง แต่ว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องยื้อเวลาเอาไว้ก่อน อืม ยังแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ยังไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องการค้าขายอย่างเงี้ย อาชีพค้าขายก็คืออาจจะมีคู่แข่งกิจการอาจจะลูกค้าช่วงนี้ซบเซาลงไป ออเดอร์ไม่ปัง รายรับเข้ามาไม่เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเลิกกิจการไหม ไม่ เราก็ยังคงต้องทำต่อเนื่องไป เพียงแต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่เราจะต้อง ต้องหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องการเงินแน่นอนก็คือค่าใช้จ่ายเข้ามา มิถุนากรกฎาค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวข้องกับสุขภาพเข้ามาด้วยในช่วงนี้เนาะ ระวังสุขภาพด้วย อ่ะ มาดูที่สิงหา ขอดูไพ่เดือนสิงหาคมของผู้ที่เกิดปีระกานะคะ สิงหาโชคมาแล้ว คุณจะมีโชคเดือนสิงหาคม โชคเป็นเงินก้อนใหญ่ โชคเป็นหน้าที่การงานที่มันเคลียร์ได้ที่มันจบสิ้น ไม่ ไม่ถึงกับจบสิ้นหรอก แต่ว่าเราเจอทางออก เจอทางแก้ เจอทางแก้ปัญหา เจอ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนกับสมองมันไบรท์ขึ้นอะ มันอึนมาสองเดือนแล้วเนี่ย มันหนัก มันอึน มันเครียดมาสองเดือนแล้วนะคะ เดือนสิงหาไบรท์สักทีสมองปลอดโปร่ง เจอปรัชญา เจอหลักการ เจอแนวทาง เจอครูบาอาจารย์ที่ดี เจอผู้รู้ เจอกูรู ผู้แนะนำทางออกที่ดี รวมไปถึงตัวเองนั่นแหละ สำเร็จการศึกษาหรือว่าบรรลุอะไรบางอย่าง แล้วแก้ไขปัญหาได้ การงานเจริญก้าวหน้า การเงินเข้ามาค่ะ เงินก้อน มีโชคเงินก้อน เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์ เงินจากการขายที่ดิน ขายบ้าน ขายรถ หรือว่าเงินจากการได้ เอ่อ ค่าชดเชย เงินก้อนอะไรบางอย่างเข้ามา เงินตกเบิก เงินอะไรก็ได้ เงินประกันเวนคืนอะไรก็ได้ เงินช่วยเหลือบรรเทาทุกข์บรรเทาภัยอะไรก็ได้นะคะ เป็นเงินก้อนเข้ามา เงินจากการสะสมบ่มเพาะเขาปันผลให้แบบนี้ก็ได้ เดือนสิงหาคมนะ ดูไพ่เดือนกันยายนของชาวปีระกาหน่อยนะคะ กันยายน อ่ะ ใบนี้ละกัน อืม เห็นไหม เมื่อคุณแก้ปัญหาจบ เมื่อมันมีโชคอะไรบางอย่างเข้ามา มันก็จะมีความสบายใจ กันยายนเป็นเดือนที่คุณจะมีความสบายใจ ชิลค่ะ ชีวิตช่วงนี้ชิล ภารกิจที่มันหนักๆอ่ะ มันเคลียร์ออกอ่ะ มันขจัดปัญหาได้ มันก็จะเกิดความชิล เกิดความสบายอุรา เกิดเป็นแบบ slow life แล้วทีเนี้ย อยากจะพักผ่อนก็ได้พักผ่อน กันยายนนะคะ กันยายน ได้พักผ่อน หลุดออกจากภาวะความเครียดเรื่องการงาน แล้วช่วง เอ่อ สิงหาเนี่ย คุณมีโชคการเงินเข้ามา ต่อเนื่องมาหากันยา มันทำให้คุณมีเงินที่จะดูแลตัวเอง พักผ่อนหย่อนใจ ไปกินไปเที่ยว ผ่อนคลาย รีแลกซ์ อะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่มีความรักที่เจ็บปวดมาช่วง ช่วง ช่วงเนี้ยที่ผ่านมาน่ะ เดือน เอ่อ กันยายน คุณจะรู้สึกเหมือนทำใจได้ จะเริ่มรู้สึกทำใจได้นะคะ เริ่มรู้สึกทำใจได้แล้ว เหมือนกับว่าแผลสดมันเริ่ม มันเริ่มตกสะเก็ด ตัดใจได้ไหมก็ยังนะคะ แต่ว่ามันทำใจยอมรับได้ ต่อไปเดือนตุลาคมนะคะ ตุลาคม อืม เห็นไหม มันขจัดมันแก้ปัญหาได้น่ะ ราชาดาบคือ คุณ คุณเคลียร์ปัญหาได้จบในเดือนตุลาคมทุกอย่างจบสิ้น ปัญหาอะไรก็ตามอ่ะ เนี่ย ถ้าเป็นปัญหาความรักหรือรักสามเศร้าหรืออะไรก็ตามแต่ ที่เลิกลากับแฟนหรืออะไรก็ตามแต่ในช่วงเนี้ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว คุณตัดเขาออกจากวงจรชีวิตของคุณได้แล้ว เพราะว่าอะไรถึงได้ตัดง่ายจังแค่ สองสาม เดือนตัดได้แล้วเหรอตัดได้ เพราะคุณมีใบนี้ มันเป็นการสร้างกำแพงสร้าง safe zone และป้องกันตัวเอง คุณ คุณเรียนรู้ตรรกะชีวิตได้ด้วยตัวเองอ่ะ คุณบรรลุสัจธรรมอะไรบางอย่างด้วยตัวเอง แล้วมันทำให้คุณไม่ต้องจมปลักอยู่กับความทุกข์นานๆ คุณจะเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้น คุณวางดาบลงไปแล้วมันไม่มีอะไรที่ต้องมาถือมาแบก มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปจมกับความทุกข์ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องอะไรก็ตามแต่ ในเดือนตุลาคมคุณจะเป็นผู้พิชิต พิชิตชัย จะเป็นผู้ที่ชัยชนะอยู่ในกำมือของคุณ ปัญหาอุปสรรคสองดาบสามดาบก็ช่างมันเถอะ คุณจัดการได้หมดเลยในเดือนตุลาคมนะคะ ต่อไปพฤศจิกายน พฤศจิกายน ขอดูพฤศจิกาแล้วก็ธันวารวดเดียวเลยสองใบแล้วกันเนาะนะคะ ขอดูสองใบพฤศจิกาและธันวา พฤศจิกาก่อนนะคะ ไพ่ดีค่ะ แปดไม้เท้า แล้วก็เดือนธันวาคมปิดท้ายให้ชาวระกาหน่อยค่ะ ไพ่สีดาบ แปดไม้เท้ามันหมายถึงการสื่อสารของอะไรบางอย่างต่อเนื่องมาจากตุลาคม การงานนะคะ ก็จะมีข่าวสารเข้ามา เรื่องการงาน ถือว่าเป็น เอ่อ เป็นภาระงานที่คุณรับผิดชอบไหว ว่างั้นเถอะ งานอาจจะเข้ามาเยอะ อาจจะเข้ามาหนักอีกช่วงนึงงานเยอะอะค่ะ ช่วงพฤศจิกายนงานเยอะ งานเริ่มมาแบบหลังจากที่คุณพักผ่อนไปช่วงตุลาคมใช่ไหม ช่วงกันยาใช่ไหม ช่วงกันยาได้พักผ่อน ช่วงตุลาคมเคลียร์งาน เคลียร์อะไรเสร็จได้พักผ่อน เคลียร์ปัญหาจบ ช่วงพฤศจิกายน งานเริ่มมาอีกแล้ว ลอกหนึ่ง งานเยอะอีกแล้ว จะทำให้คุณเหนื่อยในช่วงพฤศจิกากับธันวา อาจจะเครียดอาจจะเหนื่อยนะคะ อาจจะเครียดอาจจะเหนื่อยในเรื่องของงาน เรื่องของความรัก มีเข้ามาค่ะ มีเข้ามาอีกแล้วหลังจากที่ปล่อยเกียร์ว่างไปช่วงเมื่อกี้ พฤศจิกาธันวามีเข้ามาอีกแล้ว แต่คุณไม่สนใจเลย รอบนี้คุณไม่สนใจเลย ชาวระกา พฤศจิกาธันวาไม่มองใครเลยนะคะ ไม่มองไม่สนไม่เอา ไม่อยากคุยไม่อยากอะไร ตั้งกำแพงแน่นหนามาก ไม่สื่อไม่ส่งไม่ตอบกลับสื่อสารอะไรใดๆกับใครเลยนะคะ อยู่ในโลกส่วนตัว อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่ต้องมาชอบฉันอะไรประมาณนี้ออกแนวนั้น อีโก้สูง เรื่องความรัก ส่วนเรื่องการเงินเป็นอะไรที่ยังมีค่าใช้จ่าย ชาวระกาปีนี้ค่าใช้จ่ายเยอะตลอดทั้งปี แต่คุณมีโชคใหญ่ๆเข้ามาช่วงสิงหาคม ซึ่งมาแค่ครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดปี เพราะมันเป็นก้อนใหญ่ มาแค่ครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดปีนะคะ ต่อให้คุณมีรายจ่ายเยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ย รายจ่ายเพียบเลยรายจ่ายเข้ามาเพียบเลยเนี่ยรายจ่ายทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าใบนี้ใบเดียวเนี่ย เป็นก้อนใหญ่ที่มันสามารถที่จะเจียดไปใช้จ่ายไอ้พวกนี้ได้ทั้งหมดเลยเพราะนั้นผู้อ่านก็เลยมองว่าโชคครั้งเดียวที่เข้ามาสามารถ support ชีวิตของเราได้ตลอดทั้งปี อยู่ได้อยู่ได้ชาวระกาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะอยู่ได้อ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับ ปีหกเจ็ดของชาวปีระกานะคะก็อาจจะตรงบ้างอาจจะไม่ตรงบ้างไม่ต้องซีเรียสนะเพื่อนๆนะมันเป็นแนวกว้างๆเอาไปปรับใช้อีกทีนึง อันไหนที่มันดีแล้วก็ไปสร้างเป็นกำลังใจอันไหนที่มันไม่ดีแล้วก็เอาไปเตือนให้เราไม่ประมาทแค่นั้นเอง นะคะนอกจากซะว่าเพื่อนๆไปดูแบบส่วนตัวเปิดไพ่เองหยิบไพ่เองหรือคุยกันแบบเปิดส่วนตัวกับอาจารย์หมอดูอะไรอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นหน่อยเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆนะจะมีคลิปที่แยกตามลัคนาราศีให้นะคำทำนายไหนไม่ถูกใจหรือว่าฟังแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ยบางก็ต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะคะก็อวยพรให้กับชาวปีระกา มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานพบเจอความรักที่ดีถ้าใครอยากมีความรักขอให้คุณเจอความรักที่ดีตามปรารถนาส่วนใครที่ เจอความรักที่ไม่ดีขอให้คุณเข้มแข็งและผ่านพ้นอุปสรรคความรักร้ายๆนั้นไปให้ได้ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขทุกๆคนเลยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ